รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวุ้นเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะ ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะพี่ใส่ได้ยาวๆแล้วเนื้อผ้าไม่ย้วยด้วย เนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายค่ะ พี่ไม่หนาเยอะนะ ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในค่ะ พี่ผ้าไม่ต้องรีดและเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าดีมากๆเลย งานของเขาจะเป็นคอปกค่ะ พี่ซิปตรงนี้พี่รูดได้จริงเลยนะ แล้วก็มีมุกตุ้งมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ พี่แขนค่ะ ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ พี่กระเป๋าลึกนะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ยับนิดนึงนะคะ พี่เพิ่งแกะเอามาจากซองนะ ผ้าดีใส่สบายค่ะ พี่ผ้าเทปตัวเดิม รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วนะ ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้ว เป็นชุดเดทค่ะ พี่เป็น free size และมีไซส์เดียวนะ แนะนำว่าอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะ ทรงเขาสวยมากๆเลย รุ่นนี้ขอจัดพิเศษให้พี่สองสองเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองสองเก้านะ กับงานตัวนี้ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อน มีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงแล้วอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ด้วยนะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีนะ พี่จะได้ของที่ต้องแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลคาราเมลนะคะ พี่เขาจะออกเป็นน้ำตาลคาราเมลแบบนี้ออกเป็นส้มๆนิดๆนะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าน้ำตาลคาราเมลนะคะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่สองสองเก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะพี่ขอเรียกสีครีมค่ะ จัดให้เลยสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยอยากให้ลองค่ะ พี่คุ้มเลยตัวนี้ใส่ยาวๆคุ้มๆอกหน้าผ้านะคะ พี่ สี่สิบแปด นิ้วความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ ขอเรียกว่าสีครีมนะพี่เป็นน้ำตาลอ่อนๆนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวค่ะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลคาราเมลนะคะ พี่มันจะออกโทนส้มๆแบบนี้นะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่สองสองเก้าเท่านั้น